นี้นะคะเรามาถึงเว็บ Open Courseware ของ MIT เรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนนี้นะคะ MIT เนี่ยมีการเรียนฟรีได้เป็น 2,000 กว่าวิชานะคะในแต่ละบทเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของ PDF ที่เป็นเอกสารมาให้ สมมุติว่าเราเห็นเอกสาร PDF หรือเอกสาร Word เนี่ยนะคะ เรากดเซฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาที่ เว็บแปลภาษานะคะ ซึ่งก็คือเว็บนี้แหละค่ะ Translate Google นะคะ หรือท่านจะพิมพ์ว่า Google Translate ก็สามารถแปลได้นะคะ ตอนนี้เราตั้งค่าเราจะแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นสามารถในการตรวจหาภาษาตั้งค่าได้นะคะ นะคะ เราจะกดแปลเอกสารแล้วนะคะ ตอนนี้ เอกสารที่เราเซฟไว้ตะกี้นะคะค่ะเราก็กดแปล ค่ะ แปลนะคะ เนื่องจากเอกสารมันใหญ่นะคะ เราสามารถจะแปล PDF หรือว่าแปล Word ได้นะคะ ตอนนี้เราก็แปลนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเอกสารเนี่ยมาหลายหน้าแล้วนะคะ